สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูเทคนิคนะครับในการขัดยางดำเรานะครับ ก็ยางเราก็ลักษณะสกปรกแบบนี้นะครับ เราก็จะขัดยางดำเรานะครับด้วย อ่า ของใช้ภายในบ้านนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ ยาสีฟันนะครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะบีบยาสีฟันไปเลยนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ ผ้านะครับ เช็ด นี่ครับผ้าครับเราจะเช็ดดูนะครับ ครับเราก็จะเช็ดไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใช้ยาสีฟันนะครับ อ่าทำการขัดนะครับ เราก็จะได้ยางที่ อ่าดำนะครับ เงาดำสวยงามนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ อ่าขัดยางดำง่ายๆนะครับ โดยเราไม่ต้องไปผสมส่วนผสมให้เยอะแยะนะครับ เราจะใช้แค่ยาสีฟันอย่างเดียวนะครับ ก็หาได้นะครับตาม บ้านนะครับ ก็ต้องมีทุกบ้านนะครับยาสีฟันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ